สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมจนถึงวันที่ 2 มกราคมค่ะ ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบนนะคะ แล้วก็ 5 ใบด้านล่างคือไพ่ Clarify ค่ะ แล้วถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยนะคะ ไพ่ 2 ใบนี้คือ ไพ่ประจำตัวคุณนะคะ 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่นี้เป็นไพ่ Main Energy นะคะ ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่า ชาว มังกรนะคะ คุณเนี่ยเริ่มมีหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะคุณเนี่ยเริ่มรู้ความจริงว่า คู่รักของคุณนะคะไม่ได้หักหลังคุณนะคะ แต่ว่าเป็นคุณเองนะคะที่ ปักตัวเอง หักหลังตัวเองนะคะไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย กับ คู่รักของคุณเนี่ยมันเป็นไปได้นะ แต่ว่าคุณเองก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่า คุณเนี่ยมีหลายทางเลือกนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าคู่รักของคุณเนี่ยถึงแม้ว่าเขา จะเจ็บแค่ไหนเนี่ย แต่เขาก็ทำเพื่อคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าเขาเนี่ยแสร้งเป็นทำว่าเขาไม่ได้สนใจแค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ของคุณน่ะเดิมทีมันมีคำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ช่วง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่า เหมือนว่าคุณน่ะจะเครียดนะคะ เพราะว่า คุณน่ะเหมือนจะ ส่องนะ คู่รักของคุณทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ย แล้วคุณก็ รับรู้ว่า เขาเนี่ย จริงๆอ่ะ เขาก็ เหงานะ ถึงแม้ว่าเขาจะโสด สวยๆรวยๆ หรือว่าโสดๆหล่อๆรวยๆเนี่ย แต่เขาก็เหงานะ แต่ว่าคุณหลอกตัวเองนะคะว่า เขาแบบไม่มีเราเนี่ย แฮปปี้ดีอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้พอคุณรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่านะ คุณก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกไปว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ แต่ว่า มันเป็นวงจรเดิมๆนะคะ ที่มันมีแต่ความทุกข์อะนะคะ วนไปวนมาไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะMain energy ก็คือว่าคุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณน่ะไม่สามารถที่จะรักษาสัญญาที่เคยให้กับคู่รักของคุณไว้ใน เมื่อตอนอดีตได้นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ คุณเป็นแค่นักมายากลเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณและเขา เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอ Universe นะคะบอก เล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของ ชาวมังกรและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ตอนนี้คือคุณสองคนเนี่ยมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะคะ คือว่า อันนี้แม่หมอให้เป็น ของคุณเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของคู่รักของคุณแล้วกันนะคะ เรื่องราวมันสลับกันได้ คุณสามารถที่จะสลับกันเองได้เลยนะคะ คู่รักของคุณเนี่ยมี อาการเอาเป็นของคุณเนาะ คุณเนี่ยมีอาการซึมเศร้านะคะ นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ คุณเนี่ยก็รู้แล้วนะคะว่าคู่รักของคุณเนี่ยเขา ไม่เคยทอดทิ้งคุณไปไหนนะคะ เขายังคอยอยู่ข้างๆคุณเสมอ ถึงแม้ว่า ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบนั้นเนาะ ส่วน คู่รักของคุณเนี่ยเขารู้ความจริงนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะ มันเป็นวงจรที่ซ้ำไปซ้ำมา มันมีแต่ความเจ็บปวดเนาะ ทีนี้เหมือนว่าคุณทั้งสองคนตอนนี้มีความมุ่งมั่นพยายามอยู่นะคะ ที่จะ กลับมาคืนดีกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำแก่คุณและคู่รักหนึ่งใบนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำแก่ชาวราศีมังกรและคู่รักในสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า begin now นะคะ take your first step นะคะ ก็คือบอกว่า ให้คุณคือตั้งใจไม่พอนะคะ ตั้งใจอะดีแล้วนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าให้คุณเริ่มนะคะ เริ่มที่จะก้าวแรกนะคะ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะคะว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าคุณต้องเริ่มก่อนนะคะ ถึงจะได้มีความก้าวหน้า หรือว่ามีความคืบหน้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย หนทางมันอีกยาวไกลนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดชอบการทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ